นี่ฮะก็สวัสดีครับผมไม้ครับวันนี้นะครับผมก็กลับมาทำคลิปอีกแล้วนะครับก็คือว่าช่วงนี้ตอนนี้ผมก็ไม่สบายครับผมเป็นหวัดนะครับเนี่ยคือเนี่ยผมต้องจิบน้ำร้อนเนี่ยโคตรร้อนเลยครับ ก็คือ ผมยังไหวอยู่ครับคือว่าผมอะอาการผมก็คือผมจะเจ็บคอไปนิดหน่อยนะจะจามไอจามเป็นบางครั้งนะครับแล้วก็จะมีน้ำมูกไหลอยู่ทั้งวันนะครับมันจะดูโคตรทุเรศมากเลยครับเพื่อนๆ <laughs> ก็คือว่าต้องขออภัยนะครับที่ว่าผมไม่ได้ลงคลิปนะครับเนื่องจากผมมีงานที่ต้องทำนะครับผมต้องตามงานอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็พรุ่งนี้นะครับผมก็จะทำนะครับก็คือว่าทุกคนก็คงจะคิดถึงผมนะครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับแล้วก็รวมถึงคนที่ติดตามผมครับก็คงคิดถึงผมแน่ๆเลยครับผมก็คิดถึงทุกคนนะครับผมก็จะไม่ยอมแพ้ที่จะเลิกทำ YouTube นะครับผมจะทำ YouTube ต่อเนื่องนะครับจนถึงอนาคตนะครับ ไม่รู้ครับว่าผมจะทำไปถึงตอนผมอายุเท่าไหร่นะครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับก็คือ ช่วงนี้ผมเป็นหวัดอยู่ครับวันนี้คือว่าผมวันนี้วันพฤหัสใช่ไหมพรุ่งนี้วันศุกร์นะครับผมคือว่าผมยังไหวอยู่นะครับวันนี้ผมเป็นหวัดแค่วันนี้วันเดียวเองนะครับวันแรกนะครับไม่รู้นะครับว่าพรุ่งนี้อาการของผมจะหายไหมตอนเช้านะครับถ้าผมไม่หายผมต้อง ต้องลาป่วยครับก็คือว่าอย่าไปฝ่าฝืนนะครับเอ้ยไม่ใช่อย่าก็ก็อย่าฝืนนะครับไม่ไหวก็ให้อยู่บ้านแล้วก็ให้แจ้ง ครู อาจารย์ประจำชั้นอาจารย์ที่ที่ปรึกษาไว้ในไลน์นะครับหรือว่าในไหนก็ได้นะครับเอ้ยไม่ใช่ในไลน์อย่างเดียวนะครับคือว่าผมใช้ไลน์นะก็คือว่าก็ต้องบอกว่าลาป่วยนะครับถ้าเราไม่ไม่แจ้งคือก็คือว่าเขาจะไม่ทราบนะครับ โอเคครับคือวันนี้ต้องขออภัยนะครับที่ว่าผมไม่ได้ทำคลิปนะครับก็คือว่าวันนี้ผมเป็นหวัดครับกะว่าจะมาทำคลิปนะครับแต่ผมก็เป็นหวัดซะก่อนครับวันนี้ทั้งวันเลยครับผมมีแต่น้ำมูกครับโอ้โหโคตรทุเรศมากเลยวันนี้ผมก็ไม่อยากให้จะเป็นแบบนั้นนะครับผมเรียนก็ต้องทำแบบเนี้ย เนี่ยต้อง อาปากแบบนี้เดี๋ยวครับผมทำให้ดูครับ แบบเนี้ยอื้อหือผมอะโคตรทุเรศเลยที่ว่าน้ำมูกมันไหลทั้งวันมันย้อยย้อยย้อยมันอยากจะหยดหยดหยดอยู่ตลอดเวลาเนี้ยตั้งแต่เช้าแล้วนะครับโอเคก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับแล้วก็กดไลค์แชร์ Subscribe ช่องไม้ Channel หลังจีนด้วยครับแล้วก็โปรดเห็นใจสงสารผมด้วยนะครับคือว่า ผมอะครับอยากหายเร็วๆนะครับผมต้องรักษาตัวเองนะครับแล้วก็เพื่อนๆนะครับแล้วก็รวมถึง เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ฝากให้กำลังใจเป็นกำลังใจให้ผม ให้หายนะครับแล้วก็ซีเซ่ไทยก็อยู่ทุกคนด้วยครับใจเจียนสวัสดีครับ